ครับ โอเคครับข้อหนึ่งโยชูวาแก่นะครับ อิสราเอลนานอิสราเอลพักสงบนะครับข้อสองโยชูวาเรียกบรรดาคนอิสราเอลผู้ใหญ่ผู้นำผู้พิพากษา เจ้าหน้าที่กล่าวแก่เขาว่านะครับข้าพเจ้าแก่และมีอายุมากแล้วนะครับประโยคแบบนี้มันเหมือนกับการสั่งเสียนะใช่ไหม พวกท่านได้เห็นทุกสิ่งที่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านได้ทรงกระทำได้ทรงทำนะครับต่อประชาชาติทั้งหมดเหล่านี้เพื่อเห็นแก่ท่านนะครับพระยาเวห์ทำเพื่อเห็นแก่ท่านนะ เพราะพระยาเวห์ทรงได้ทรงสู้รบเพื่อท่านเอาละครับตรงนี้ลองแชร์กันซิว่าเรา รู้สึกไหมว่าพระเจ้าสู้แทนพวกเขา ที่ผ่านมาที่เราดูกันมาหลายบทเนี่ยครับ พวกคุณเห็นไหมว่าพระเจ้าสู้แทนเขา หรือคุณเห็นว่าเขาสู้กัน
เขาสู้แทน พระเจ้าสู้แทนให้อยู่แล้วแม้กระทั่ง ที่ เดินเจ็ดรอบอะไรนั่นก็เป็นพระเจ้า ข้ามมาได้ก็เป็นพระเจ้า
ครับ
สู้รบที่ชนะมา ถ้าบอกพระเจ้าพระเจ้าทั้งนั้น
พระเจ้าทั้งนั้น แต่ว่าตัวเขาก็ทำไหม
นอกจากไม่ เขาก็ทำด้วย
เขาก็ทำด้วยนะเขาก็บางที
เขาก็เป็น partner ที่ดี
แต่บางทีเขาก็สู้หนักเลยนะขนาดเขาบอกโอ้ยพวกนี้ไม่ไหวเลยนะพวกนี้มีรถรบพวกนี้แข็งแรงกว่าเขาก็สู้นะ
ใช่ อือฮึอือฮึ
ดังนั้นไอ้คำว่าพระเจ้าสู้แทนเขาเนี่ยเราคิดยังไงครับ
พระเจ้าสู้แทนเขาให้คิดยังไง
มีใครแบบไม่เห็นด้วยไหมโอ้ยพระเจ้าอย่ามาเคลมเอา
ถ้าเป็นห่วงก็ปะคะเป็นห่วงและรักไม่อยากให้โดน
เจ้าเป็นห่วง
เออ
เดี๋ยวเราดูข้อต่อไปผมอยากจะให้เราคิดคือหลายครั้งถ้าเรามาถึงชีวิตเราอะ เราบอกพระเจ้าช่วยเราเฮ้ยอะไรเราทำเยอะเราก็ลำบากเราก็เหนื่อยนะใช่ไหม
อืม เราทำเอง
เราทำเองเปล่าพระเจ้าไม่เห็นช่วยเลยอย่างเงี้ย
นะ อ่าฮะ
มันอาจจะมีอารมณ์นี้ได้หรือเปล่านะครับ
ใช่
ซึ่งเรามาดูพระคัมภีร์กันต่อแล้วกันนะ <laughs> คุณไม่คิดอะดีแล้วนะ <laughs>
อือฮึคือจะแย่เลย
อย่าคิดแบบนั้นนะไม่คิดอะดีแล้วนะครับ
อือฮึ
ดูสินะข้อ4นะครับ ประชาชาติที่เหลืออยู่นั้นข้าพเจ้าได้จับฉลากแบ่งให้เป็นมรดกแก่เผ่าต่างๆของพวกท่านรวมทั้งประชาชาติทั้งหลายซึ่งข้าพเจ้าได้ทำลายเสียตั้งแต่แม่น้ำจอร์แดนถึงทะเลใหญ่ทางทิศตะวันออกนะครับ ประชาชาติที่เหลืออยู่ไหมเขายังต้องสู้ต่อไปนะใช่ไหมนะครับแต่ข้อ 5นะครับเขาใช้คำนี้พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทั้งหลายทรงผลักดันพวกเขาออกไปให้พ้นหน้าท่านนะครับพระเจ้าผลักดันพวกศัตรูออกไปนะครับ
อือฮึ
และทรงขับไล่เขาไปให้พ้นสายตาของท่านและท่านจะได้ยึดครองแผ่นดินของเขา ดังที่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงสัญญาไว้ต่อท่าน ถ้าเราให้เปอร์เซ็นต์กันล่ะครับสมมติว่า ระหว่างพระเจ้าทำกับพวกอิสราเอลทำเนี่ยเราคิดว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ยังไงครับ พระเจ้าทำ80อิสราเอลทำ20ไหม หรือพระเจ้าทำ50อิสราเอลทำ50หรือเปล่า
70-30ไหม
70-30นะดูสมเหตุสมผลใช่ไหมครับ มีใครคิดแตกต่างไหม ทุกคนบอกฉันไม่คิดอย่างนี้เลยอาจารย์ทำไมมาชวนฉันคิดไม่ดีนะเนี่ย <laughs> พระเจ้าทำหรือว่าคนทำ
ปกติพระเจ้าก็จะแค่บอกไม่ใช่เหรอให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้แต่
พระเจ้าบอกให้ทำ
มนุษย์ก็ตามที่พระเจ้าแนะนำ
อืม
แต่ประโยคที่เราดูมาเนี่ยเหมือนพระเจ้าเคลมนะว่าฉันทำอ่ะ
เออ
<laughs> ฉันขับไล่ฉันลบแทนเธอนะ ใช่ไหมที่โยชูวาพูดมานะครับ
อืม
เราดูต่อเดี๋ยวดูไม่อยากให้สับสนนะแต่ว่า ผมชอบตั้งคำถามนะครับ นั้นคำว่าพระเจ้าผลักดันนะครับเรารู้นะพระเจ้ามีส่วนพระเจ้าแน่นอนพระเจ้าผลักดันครับ
นะครับพระเจ้า
อืม
นะ
เจ้าของท่านทั้งหลายจะทรงผลักดัน
จะใช่ไหมจะโอ้นี่
ก็ เหมือนกับพระเจ้าทำเอง
ยิ่งเป็น เป็นพระสัญญาเป็นสิ่งที่อาจจะยังไม่หมดด้วยนะ จะทรงนะครับโอเค
จะทรงผลักดัน
และดังนั้นเอาละคำสั่งละจะทำไงให้พระเจ้าผลักดันให้หมดนะครับจงรักษานะครับ ทำตาม นะทุกสิ่งที่เขียนไว้ อย่างไหน อย่างเข้มงวด
เข้มงวด
นะครับ อย่าเขว ไปทางขวาหรือทางซ้ายนะครับ เอาละข้อ7เข้าเรื่องของเราละเพื่อท่านจะไม่สมาคมครับ
กับชาติเหล่านี้
คำนี้แหละครับผมกำลังบอกว่าสมาคมคืออะไร ไหน อ่ะเราออกนอกเรื่องหน่อยหนึ่งสมาคมคืออะไรสำหรับเรา
โอ้พบปะสังสรรค์
พบปะสังสรรค์
สภากาแฟ
สภากาแฟ
พากาแฟ
ใช่ไหมครับ มันเหมือนกับคำนี้กำลังจะบอกว่า พวกเธออย่าไปสมาคมกับเขานะอย่าไปพบปะสังสรรค์อย่าไปทำแบบพวกเขานะครับพวกไหนดูซิ พระพีบอกว่าชนชาติเหล่านี้นะครับชนชาติเหล่านี้ซึ่งเหลืออยู่ ท่ามกลางพวกท่านเพราะว่ามันยังผลักดันไม่หมดใช่ไหมครับ อย่าออกชื่อนะหรือสาบานในนามพระของเขาหรือปฏิบัติหรือกราบลงนมัสการพระเหล่านั้นเอาละครับเราเข้าใจคำว่าสมาคมคำนี้ยังไงบ้างครับ
ยัง ยังติดอยู่กับ
รูปเคารพนะ
รูปเคารพกับ
รูปเคารพนะ
พวกสิ่งเก่าๆอยู่
ยังถูกเขาชวนไปได้นะเผื่อ
ใช่เขายังมีอยู่
อาจจะไปขอเลขหรือเปล่านะ
อืมยังมีอยู่
<laughs> ไปทำอะไรบางอย่างที่ทำให้แบบเหมือน
อืม
จะไปพบปะสังสรรค์อยู่ร่วมกับเขานะครับ
ยังมีการบนบานศาลกล่าวอยู่
ยังมีการบ่นมาออกชื่อหรือสาบานในนามพระของเขานะครับ
อืม อืมอืม
ข้อ8นะครับ พวกท่านจงยึดมั่นอยู่กับพระยาเวห์ ดังที่ได้ทำอยู่จนถึงวันนี้นะครับ หมายความว่าทำอยู่แล้วถูกไหม
ก็ให้ทำ
แต่อย่าไปสมาคมนะ แล้วก็รักษาสิ่งที่ดีไว้นะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาพระเจ้าก็นำมาแล้วก็ โยชูวาจนบอกฉันแก่แล้วไงเนี่ยนะมันก็เหมือน
อืม
ถึงบั้นปลายแล้วนะครับ เรามาดูกันต่อ
จะสั่งเสีย
นะ
จะสั่งเสียแหละ
ครับนี่กำลังสั่งเสีย เพราะพระยาเวห์ทรงขับไล่อีกแล้วนะครับประชาชาติที่ใหญ่โตและแข็งแรงออกไปให้พ้นหน้าท่าน ส่วนท่านเองก็ยังไม่มีใครต่อสู้ท่านได้จนถึงวันนี้นะครับถูกไหม อิสราเอลวันนี้ยังไม่มีใครชนะเขานะเพราะว่าเขายังยึดได้นะครับเพียงแต่ยังยึดไม่ได้หมดเท่านั้นเอง ใช่ไหมดังนั้นยังไม่มีใครต่อสู้กับเขาได้นะครับ ข้อต่อไปนะ
พวกท่านหนึ่งคน
ตึ๊ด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 ถึงไหนแล้วเนี่ย <laughs> พวกท่านคนเดียวโอ้โหตรงนี้น่าสนใจมากคนเดียวจะไล่คนเท่าไหร่ครับ
ข้อ10 10 ขับไล่ พันคน
พันคน
1,000 คนน่ะ1 ต่อ 1,000ใช่ไหม นี่เป็นบัญญัติยางที่แบบสูงมากเลยนะ1 ต่อ 10นี่ก็เยอะแล้วนะ1 ต่อ 100นี่ 1 ต่อ 1,000นะครับ
นี่ 1 พัน
และที่ผ่านมาประชาชาติเหล่านั้นนะครับต้องน่าจะตามบัญญัติยางอันนี้ครับนะ
บัญญัติยา
ครับ ก็คือว่า1 ต่อ 1,000นะแสดงว่าประชาชนที่ถูกผลักดันออกไปเนี่ยเยอะมากแล้วนะครับ เราเคยคิดอย่างนี้ไหมมันเป็นการลงทุนที่ดีมากเลยนะ1 ต่อ 1,000เนี่ยนะครับ หมายถึงคนเดียวสู้กับ1,000คนได้ จะทำยังไงดีให้เราสามารถที่จะเป็นคนเดียวและขับไล่1,000คนได้นะครับ มันก็ตามที่พระคัมภีร์บอกไว้เนาะขอบคุณนะหมูแดง พระคัมภีร์บอกว่า พระยาเวห์ทรงขับไล่ใช่ไหมพวกท่านคนเดียวจะขับไล่1,000คนให้หนีไปนะครับเพราะว่าพระยาเวห์ของท่านทรงสู้รบเพื่อท่าน
สู้รบเพื่อ
ดังนั้นแสดงว่านะครับ อิสราเอลเนี่ย1คนสู้กับ1คนก็จริงนะ แต่ที่เหลืออีก 2,000 ไม่ใช่ 2,000
99
999 พระเจ้าทำ
ทำให้
คุณเห็นไหมเปอร์เซ็นต์ที่เราบอกว่า7 ต่อ 3มันไม่ใช่แล้วนะ มันเป็น
1 ต่อพัน
1 ต่อ 90อ่ะ
1 ต่อ 1,000อ่ะ999พระเจ้าทำอ่ะเราทำแค่1เองนะครับดังนั้นจริงๆอิสราเอลอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นด้วยนะอิสราเอลอาจจะคิดแบบเราว่าเฮ้ยเราก็ทำนี่ว่ะเราก็ออกไปสู้นี่ว่ะนะแต่พระเจ้าทำไปตั้งเยอะกว่านั้นอีกนะครับดังนั้นพระเจ้าก็เลยบอกว่าถ้าเราทำตั้ง999เราเคลมได้ไหมว่าเราเป็นคนทำแทน
อือฮึ
ได้นะครับ แค่เราทำ9ใน10เรายังเคลมได้เลยว่าโหเราทำเยอะแล้วนะใช่ไหม อันนี้999ต่อ1นะครับดังนั้นพระเจ้าทำแทนนะ พระเจ้าขับไล่นะครับ แล้วก็สิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นก็คือว่าอิสราเอลไม่มีใครสู้เขาได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ เพราะว่าพระยาเวห์ทรงสู้รบแทนนะครับ คราวนี้คำสั่งเสียต่อไปนะครับ บอกว่าจงระวังให้ดีนะ รักใช่ไหม รักพระเจ้านะครับ
รักพระยาเวห์ ของเจ้า
แล้วก็ เพราะว่าข้อ12ครับถ้าท่านหันกลับหมายถึงถ้าเลิกรัก นะคุณดูนี่เป็นเรื่องอะไรนะมันมีคำว่ารักแล้วใช่ไหมหันกลับนะครับ แล้วไปผูกพันกับประชาชาติเหล่านั้น ที่เหลือท่ามกลางพวกท่านเขาใช้คำนี้นะโดยแต่งงานกับพวกเขา นะครับพอรักแล้วก็แต่งงานเห็นไหม นะก็จริงๆเลยก็คือ ผู้ชายไปแต่งงานกับผู้หญิงเขาหรือให้ผู้หญิงของอิสราเอลแต่งงานกับคนของเขานะครับ
ผู้ชาย
ไปมีความสัมพันธ์ไปผูกพันกับเขา ระวังนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นทำไมครับข้อ13ครับ จงทราบแน่เถิดว่าทำไมครับพระเจ้า
จะไม่ขับไล่
จะไม่ขับไล่ละ สัญญาที่ทำกันไว้ช่วยมาถึงตรงนี้จะไม่ขับไล่
โมฆะเหรอ
ประชาชาติเหล่านั้นให้พ้นหน้าท่านอีก แต่พวกเขาจะเป็นอะไรครับ
เป็นบ่วงดักแล้ว
เป็นบ่วงเป็นกับดักซึ่งก็เป็นอย่างนั้นนะครับในอิสราเอลนะ ตอนหลังเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ เป็นบ่วงเป็นกับดักนะครับเป็นหอกข้างแคร่
เป็นน้ำย่อย
เป็นหนามทิ่มตานะโอ้โหทุกคำเลยนะเข้าใจมันเลยไหม นะครับเป็นบ่วงเป็นดักเป็นหอกข้างแคร่เป็นหนามทิ่มตานะครับ
เข้าใจ
จนกว่าท่านจะพินาศไป
จากแผ่นดินที่ดีนี้
จากแผ่นดิน ดีนะครับแผ่นดินดีนะมีน้ำนมน้ำผึ้ง นะครับที่พระยาเวห์ได้ประทานให้ท่าน
อือฮึ
เอาละครับเราลองหยุดตรงนี้แล้วเราคิดก่อนครับว่าถ้า เราทำแค่หนึ่งส่วนแล้วพระเจ้าทำให้ต้อง900กว่าส่วน มันดีมันคุ้มมันเรียกคุ้มเกินคุ้มใช่ไหม นั้นถ้าเราแค่รักษาต่อไป เราก็จะได้สิ่งนั้น ต่อไปนะครับ แล้วก็ประชาชนเหล่านั้นก็จะถูกผลักดันขับไล่ออกไปจนหมด นะ แต่ว่าถ้าไม่ทำ ก็จะเป็นแบบที่อิสราเอลเป็นตอนนั้นนะครับ ก็คือว่ามีหอกข้างแคร่อยู่มีหนามทิ่มตา โยชูวาบอกงี้ครับว่าข้าพเจ้ากำลังจะตายแล้วนะ พวกท่านได้ทราบในจิตใจในจิตในใจของท่านแล้วว่าไม่มีสิ่งดีสักสิ่งเดียวที่พระยาเวห์ของท่านสัญญาเกี่ยวกับท่านแล้วจะล้มเหลวไป สำเร็จหมดทุกอย่างไม่มีสักอย่างเดียวที่ล้มเหลวนะครับ นั่นหมายความว่าตอนที่มีหอกข้างแคร่อยู่มีคนที่เหลืออยู่ในแผ่นดิน แสดงว่ามันไม่ได้เกิดมาจากข้างพระเจ้านะ ข้างพระเจ้าสัญญาแล้วไม่มีล้มเหลวนะครับ พระยาเวห์ สิ่งดีนะครับสิ่งดีข้อ15สิ่งดีทุกอย่างซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านสัญญาเกี่ยวกับท่านได้สำเร็จเพื่อท่านอย่างไรพระยาเวห์ก็จะทรงนำสิ่งที่ร้ายมาถึงท่านจนกว่าพระองค์จะทำลายท่านเสียจากแผ่นดินอันดีนี้ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่านเช่นเดียวกันนะครับ
โอ้
ถ้าดีทำตามสัญญาก็ได้ดีใช่ไหมถ้าไม่ทำก็จะเจอสิ่งร้ายนะครับ แฟร์ไหม แฟร์สมเหตุสมผลนะครับ นั้นข้อ18ถ้าท่านผิดสัญญาทำผิดสัญญานะครับ ถ้าท่านทำผิดสัญญาเป็นไงครับ ไปปฏิบัติพระอื่นกราบนมัสการพระเหล่านั้นแล้วพระพิโรธจะพุ่งขึ้นและท่านจะพินาศไปอย่างรวดเร็วจากแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านได้ประทานแก่ท่าน เราหยุดเรื่องนี้ไว้ก่อนเรารู้ตอนจบของผู้อิสราเอลนะครับใช่ไหม หลังจากมีกษัตริย์นะ หลังจาก กษัตริย์ก็หลงระเริงไปนะครับแต่งงานกับหญิงต่างชาติเอาพระของเขามา แล้วเราก็เห็นเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับ คราวนี้ แต่เรื่องของเราอ่ะมันยังไม่เป็นอย่างนั้นถูกไหมเรื่องเรายังดีอยู่นะเรายังผูกพันกับพระเจ้าอยู่นะครับ วันนี้ลองคิดเรื่องพระเจ้ากับเราสมมติว่าเป็นเรื่องแต่งงานล่ะเราแต่งงานกับพระเจ้านะพระเจ้าไม่ชอบอะไรครับถ้าเป็นเรื่องแต่งงาน ระหว่างเรากับพระเจ้าพระเจ้าไม่ชอบอะไรบ้างครับ
ห้ามมีชู้
นอกใจ
ไม่ชอบนอกใจ
นอกใจห้ามมีชู้
ถ้ามีชู้
ห้ามมีชู้
นะครับ จะไปสมาคมกับ หญิงอื่นชายอื่นได้ไหม ไม่ได้นะครับเพราะว่าบอกว่าอย่าไปสมาคมกับคนเหล่านั้นใช่ไหมเพราะว่าสมาคมกับคนเหล่าบางทีมันเป็นอย่างนี้นะมันไม่ใช่ว่าไปถึงปุ๊บเราไปหาชายชู้หรือหญิงชู้เลยนะครับแต่มันมีขั้นตอนเริ่มก่อนเริ่มกับคนของชายชู้หญิงชู้ก่อนนะครับ แล้วเขาก็จะชวนเราไป
เขาจะชวน
ใช่ปะ มันก็อาจจะเป็นเหมือนความบาปทั่วๆไปครับที่เริ่มต้นจากเล็กๆก่อน แล้วก็ถูกดึงไปหาสิ่งใหญ่ขึ้น นะดังนั้น วันนี้ให้ตั้งใจวันนี้ตั้งชื่อสมาคมครับ มันจะมีสมาคมแม่บ้านสมาคม อะไรเยอะแยะเลยข้างนอกนะครับที่จะชวนเรา แล้วถ้าเรารู้ว่าสุดท้ายสมาคมนี้มันจะไปปฏิบัติพระอื่น หรือจะอาจจะไขว้เขวทำให้ดึงเราไปได้เราต้องหยุดการสมาคมแบบนั้นนะครับ
อืม
มันไม่ใช่ว่าเราบอกว่าเฮ้ยเราเข้าสมาคมไม่ได้หรอ มันเข้าได้นะแต่ว่าเราเห็นไหมว่าเริ่มจากตรงนี้ไงพระเจ้าสั่งไว้อย่าไปสมาคมกับพวกต่างชาติใช่ไหมครับ อย่าไป ใช้เวลากับพวกเขา นะครับ เอาละครับผมเห็นว่าเราอ่ะบางทีเราเองไม่ค่อยซีเรียสกับเรื่องสมาคมเท่าไหร่ นะครับ วันนี้พระคัมภีร์ใช้คำว่าสมาคมด้วยนะครับ ผมก็เลยอยากให้เราระมัดระวังกลุ่มต่างๆที่เราอาจจะไปข้องเกี่ยว
อืม
ในเวลานี้ด้วยหรือในอนาคตนะครับ ถ้ามันมีแนวโน้มจะสามารถดึงเรา ออกไปจากทางพระเจ้าได้ ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะครับ ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะมาสมาคมแบบนี้ดีกว่านะอย่างเงี้ยใช่ไหมวันนี้ต้ามีเรื่องแชร์มา เราก็สมาคมกันเข้าอกเข้าใจกันนะครับ บางทีเราจะรู้สึกว่าสมาคมโบสถ์เนี่ยมันไม่ฟิตเท่าไหร่นะมันไม่ค่อยตรงกับความต้องการของเราได้มากเท่าไหร่ ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะเป็นคนเริ่มแล้วกันครับ ตั้งสมาคมของเรา ในกลุ่มในพี่น้องคริสเตียนเราเนี่ยนะครับ ที่จะทำให้ fulfill ได้นะครับแล้วผมก็ชอบมากเลยวันนี้ที่พอต้าบริงเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยผมก็คิดเลยว่านี่มันคือสมาคมคนรักสัตว์ละที่เราจะเป็น Happy Rock กลุ่มคนรักสัตว์ครับที่จะแชร์กันได้เข้าใจได้ด้วยนะ เพราะว่าถ้าสมมุติวันนี้ต้าเข้ามาแล้วแบบไม่มีใครรักสัตว์เลยต้าจะฉันต้องไปแชร์กับเพื่อนที่ไม่เป็นคริสเตียนแล้วมั้งใช่ไหม นะครับแล้วมันก็จะอาจจะเป็นเริ่มต้นนะ <laughs> นี่แค่ยกตัวอย่างนะครับพอดีต้าวันนี้คุยเรื่องนี้ แต่หมายถึงพวกเราทุกคนด้วยถ้าเรามีอะไรบางอย่างที่มันเริ่มที่จะดึงเราออกไปเริ่มจากสมาคมก่อนนะครับเพราะเราเห็นผลไหมว่า1 ต่อ 1,000เนี่ยมันช่าง มันเหมือนถ้านี่เป็นสิ่งที่เราจะได้รับ จากพระเจ้าเนี่ยมันดีมากนะครับ แล้วหลายครั้งเราไม่รู้หรอกครับเรารู้สึกว่าเราก็พยายามเนี่ยเราก็สู้เราก็รบนะแต่ที่เราทำเนี่ยมันแค่นิดเดียวเองนะครับพระเจ้าทำให้เรามากกว่าที่เราคิดได้อีกนะครับ มันเป็น1คนสู้กับ1,000คน นะครับ โอเคครับผมก็อยากจะเปิดโอกาสให้ทุกคนมีอะไรอยากจะแชร์ไหมหรือว่า คิดเห็นยังไงเรื่องนี้ครับ เห็นอีกอย่างนะครับก็คือวิธีที่ จะ ได้ พระเจ้าให้พักสงบนะเราเห็นคำนี้ไหมพระเจ้าให้พักสงบนะครับดังนั้น บางทีชีวิตเรามันดูเหมือนยุ่งเหยิงเนี่ยเราขอพระเจ้าให้เราพักสงบนะครับ ให้เราที่จะไม่ต้องสู้หนักเกินไป ให้เราที่จะสามารถขับไล่สิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตของเราได้นะครับ แล้วก็ให้พระเจ้าช่วยทำอย่างนั้นด้วยนะครับ โอเคครับถ้าอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวผมอธิษฐานนะแล้วเดี๋ยวเรา แชร์หนุนใจต้ากันต่อนะครับให้เราร่วมใจอธิษฐานครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สัพพวจนะพระองค์ที่สอนเราด้วยกันและขอพระองค์ทรงโปรดให้เราเห็นภาพนี้ที่พระเจ้ากำลัง เลือกขึ้นมาให้เราเห็นเรื่องของสมาคม พระเจ้าทรงโปรดสอนเราแต่ละคน ที่จะแตกต่างกันไปที่เราจะสามารถนำไปใช้ในชีวิตเราได้อธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน
ใช่ไหม
เอเมน